สวัสดีครับ กระผม adisorn piengkes วันนี้ ตรงกับวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันจันทร์นะครับ สนทนา ในรายการคุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา ท่านผู้ชมครับ ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ ที่จังหวัดสมุทรปราการ ปรากฏว่าคนที่ได้รับเลือกตั้ง คือเป็นคนที่เจ้าเก่าครับคุณกรุงศรีวิไล สุทินเผือก ก็ขอแสดงความยินดี ที่ได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งครั้งนี้ ท่านผู้ชมครับมีผู้สมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ห้าพรรคด้วยกัน คือหนึ่งพรรคพลังประชารัฐสองพรรคเพื่อไทย สามพรรคก้าวไกล สี่พรรค รวม เสรีรวมไทยและพรรคพลาดอน พลาดอนภาพนะครับ ห้าพรรคด้วยกัน มีคนไปลงคะแนนทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละห้าสิบแปด รวมกันแล้วครับ พรรคพลังประชารัฐได้คะแนน สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนมาอันดับหนึ่ง พรรคที่ได้อันดับสองคือพรรคเพื่อไทยได้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ คะแนน อันดับสามพรรคก้าวไกล หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อันดับสี่พรรคเสรีรวมไทย ได้ แปดพันเก้าร้อยห้า คะแนนและพรรคพลาดรภาพ ได้ ห้าร้อยสิบสาม คะแนน ผมมานั่งคิดแล้วครับ คนที่ไม่เลือกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยรวมคะแนนกันได้ ห้าหมื่นเก้าร้อยสามสิบห้า คะแนน ไม่เอาพลังประชารัฐนะ ไม่เอาประวิตรวงษ์สุวรรณ และไม่เอาคุณกรุงศรีวิไล ฝ่ายที่ไม่เป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับ ถ้าจับไม้จับมือกันสามัคคีกัน ลงเพียงพรรคเดียว ผมว่า ชัยชนะต้องเป็นของพรรคที่ทำการตรวจสอบคือพรรคฝ่ายค้านอย่างแน่นอน ได้คะแนนรวมกัน ห้าหมื่นเก้าร้อยสามสิบห้า คะแนนครับ ทางพรรคพลังประชารัฐคุณกรุงศรีวิไลได้ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน ท่านผู้ชมการเลือกตั้งซ่อม มักจะไม่มีปัญหาอะไรว่าเลือกทีไรรัฐบาลจะชนะ มันเป็น factor มันเป็นปัจจัยอะไร มีการร้องเรียนซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือใช้อำนาจหน้าที่ปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหลังจากการเลือกตั้งทุกครั้ง สมุทรปราการก็บอกว่ามี เอกสารมีพยานหลักฐานที่ชี้ชัด ก็ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย เลือกตั้งนะครับไปสู่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่จังหวัดนครปฐม ก็พรรคชาติไทยพัฒนาครับคุณพเดิมชัยสะสมทรัพย์ได้รับชัยชนะ พรรคอนาคตใหม่แพ้ มาที่ขอนแก่นบ้านผม พรรคพลังประชารัฐก็ชนะ คุณสมศักดิ์คุณเงินชนะคุณธนิกมาศรีพิทักษ์ ก็ชนะไม่มากครับ ออกไปที่โน่นครับไปที่จังหวัดกำแพงเพชร เลือกตั้งซ่อมคุณไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ลูกชายของคุณไวยพจน์พรรคพลังประชารัฐก็ชนะ ทางพรรคเพื่อไทย จังหวัดลำปางเพื่อไทยไม่ลงครับ เหตุผลกลใด เพื่อไทยไม่ลง พรรคเสรีรวมไทยก็ไปแข่งกับพรรคพลังประชารัฐพรรคพลังประชารัฐก็ชนะ ดูประหนึ่งว่าในการเลือกตั้งทุกครั้งเลือกซ่อมนี่ประชาชนไปเลือกพลังประชารัฐอะไรเกิดขึ้นกับประเทศนี้ครับ อะไรเกิดขึ้นกับประเทศนี้ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารราชการแผ่นดินดีอย่างนั้นหรือ เป็นที่ถูกอกถูกใจคนสมุทรปราการกันนั้นหรือ เป็นที่ถูกใจของคนนครปฐมคนลำปางและคนกำแพงเพชรคนขอนแก่นกันนั้นหรือ ทำไม เจตนารมณ์จะเจตนารมณ์ของประธานโทษครับของนักเรียนนักศึกษา สื่อความหมายในทางการเมืองทำไมมันตรงกันข้ามกับการเลือกตั้ง นักเรียนนักศึกษาออกมาชุมนุมกัน ไฟลามทุ่งครับไม่ว่าที่ไหนแน่นขนาด แต่มีการคุกคามจากอำนาจรัฐที่จังหวัดพิษณุโลกครับ จับเยาวชนสามคนไปไม่รู้ชะตากรรมจะเป็นยังไงเข้าค่ายทหาร ทหารอย่ามายุ่งได้ไหมครับ ทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ลูกหลานเขาจะมาพูดจาเรื่องประชาธิปไตยเรื่องความเป็นจริงในสังคมก็ปล่อยเขาไปเถอะ นี่ไปเกี้ยไปกล่อมไปข่มไปขู่เขาเขาถึงบอกเลิกคุกคามประชาชนไง นักเรียนนักศึกษาออกมาบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ ไม่น่าจะเป็นรัฐบาลต่อไปประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกไปต้องแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ ไม่เอาสวสองร้อยห้าสิบคน ซึ่งมาจากการลากตั้งของประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เชียงใหม่เมื่อวานครับ ประตูท่าแพเต็มเอียดเลยครับ คุณอานนท์นำพาก็ไปปราศัยลักษณะทำนองนี้ การแสดงความคิดเห็นครับมันตรงกันข้ามกับผลการเลือกตั้งอย่างสิ้นเชิง ในส่วนตัวของผมการเลือกตั้งไม่ได้ส่งความหมายเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล เดี๋ยวนี้มวลชนคนที่รักประชาธิปไตยรักชาติบ้านเมืองนักศึกษาประชาชนเขาไม่ให้ค่อยความให้ความสนใจกับสภา ให้ความสนใจกับรัฐบาลครับ มันเลยไปแล้ว เดี๋ยวนี้คุณแก้ปัญหาอะไรมันก็เลยไปแล้วครับผลการเลือกตั้งจะเป็นยังไงไม่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของนักศึกษาที่เรียกร้องให้ยุบสภาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่เกี่ยวกันครับ จึงมาสนทนาแต่เช้า นะครับฝ่าย ที่ทำการตรวจสอบฝ่ายค้านรวมคะแนนแล้ว ชนะนะครับแต่ชนะแล้วไม่ได้เข้าสภา เพราะแข่งกันเองเพราะแข่งกันเองครับ ฝ่ายค้านได้ ห้าหมื่นเก้าร้อยสามสิบห้า คะแนน นะ ชนะ ทางพรรคพลังประชารัฐอยู่ สามหมื่น เอา สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด คะแนนครับ เอานะการเลือกตั้งซ่อมไม่ใช่ชี้ขาดชาติบ้านเมืองหรอกครับเพราะไม่มีองคาพยพในการ ใช้อำนาจหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงคะแนนจากเจตนารมณ์ที่แท้จริง ผมไปพบปะกับพี่น้องประชาชนสมุทรปราการเขาก็ตื่นตัวทางประชาธิปไตยนะครับ แต่ว่าประชาธิปไตยมีทั้งเพื่อไทยมีถึงก้าวไกลมีถึงเสรีรวมไทยและพรรคพลาดรภาพมันเลยกระจัดกระจายกันไป รวมคะแนนแล้วได้มากกว่าเขาแต่เข้าสภาไม่ได้ <laughs> เพราะฝ่ายรัฐบาลส่งอยู่พรรคเดียว เป็นอุทาหรณ์สอนใจครับ เป็นอุทาหรณ์สอนใจ อยากจะได้ทั้งหมดอยากจะกินทั้งหมดไม่ได้หรอกครับ อยากกินหลายให้กินท่อก้อย อยากกินหน่อยให้กินท่อโป้มือ ภาษิตอีสานครับหมายความว่าไงครับ ถ้าอยากกินมากๆกินนานๆให้กินท่อก้อยกินค่อยๆกินไป อยากกินหลายให้กินท่อโป้มือกินคำเดียวขาดเลย ไม่รู้จักแบ่งไม่รู้จัก จัดวางกำลังอะไรกันทำนองนี้นะครับอันนี้ผมก็บ่นนะเป็นบทเรียนในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหากจะพึงมีแต่ว่า ในการเลือกคราวนี้มันจะทันกับความรู้สึกพี่น้องประชาชนไหมล่ะครับ ประชาชนเขาไม่เอาแล้วสภาคลานเหมือนเต่าแล้ว คลานเหมือนเต่าแล้วลูกหลานเขาส่ายหัวแล้วครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่า สภาไม่มีความหมายนะครับมีความหมายแต่ว่าความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเป็นแบบที่ผมพูดครับ วันนี้จึงสนทนาแต่เช้าๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ